ไอ้วินไอ้เหี้ยกูลืมเลยเหี้ยแม่ง5 คูณ 30นี่หว่า
กูว่าเราก็แอบเรียนพอเลยนะปีเตอร์
กูก็วางกันแบบกูว่าจะไม่พูดแล้วแต่ก็ช่างเถอะ
มึงเฝ้าปะหน้าเอ้ยมึงอย่าไปหน้าประตูขนาดนั้นปีเตอร์เผื่อมันเป็นปืนนะ
เออ
ยิงข้างเลย
เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้กูเอานะปีเตอร์ตัวนี้กูจะเอานะ
ลองให้พี่หน่อยลองให้พี่
จัดจัดจัดเลยรีบเลย
ไอพีอยู่นู่นนะ เฮ้ยเรามีคนแทงให้แล้วไอพีเรามีคนแทงให้แล้ว
ไหน ลองนะ
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
ตีโดนพวกเดียวกันตีหัว
ปีเตอร์ต้อง
ถอยถอยถอย
ปีเตอร์ถ้าเป็นในตัวใหญ่อ่ะมึงวางดักหน้าไว้นิดนึงกระหน่ำยิงเลยตายไม่เป็นไรไอ้เหี้ยน้ำตัวมันหนา
ตะกี้เกือบโดนตีหัวผลักมาทันแทนหัว
เลือด มัน300ไอ้นั่นอ่ะ
เกือบ
เฮ้ยสวย
อ้าวกูตายตัวหนึ่งฮะ
เฮ้ยนั่นน่ะศัตรู
เอ้ยกูชิบหายเลย
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
จะตาย
เฮ้ยศัตรู ไอพีป่ะ
ใช่ มือกูบ้าเป็นซอมบี้เลย
อ้าว เอ้าเฉียว
เราหลอกให้มันเดินถอยหน่อยดิถอย Killer Queen
กีแล้วคุยได้แต่แล้วใช่ไหมวินวินนี้ไอโฟเดียนะเจ้า
ดูครับ มาอย่างไอ้ผู้หญิงคนนั้น
รีกระสุนอยู่กูกำลังรีกระสุน
ฟังเล็กเลย
เน็กไปช่วยเน็กไปช่วยเน็ก
ยิงเลย ดับเอ้ยผักหนึ่งวะ ระวัง เอ้ย
ครับได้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 
โอ้ย เดี๋ยวเราไม่มีใครตายเว้ยเรายังอยู่รอดกันทุกคนและไอโฟเดียยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ใช่
อย่างกูใช้ไปแล้ว
ไอ้เนี่ยฝั่งข้าสันเนี่ย ก็แบบเนี่ยฝั่งเนี่ย
นี่
เออใช่ใช่ใช่มันมาละ
1 2 3 4 5 6อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
เฮ้ยเฮ้ยยิง
เนี่ยจ้าจ้า
ไอ้เหี้ยมันกระเด็นไปโดนกูเนี่ย
มานี่ เฮ้ยมานี่ เด็กไปกด H กด H เอ้ยอย่าลืมบอกเลย
อ๋อฮะอันนี้มันโดนอะไรอ่ะ
มันโดนบั๊กไอ้ผีเบียวตอนเบียว
บล็อกวินให้ปีเตอร์มันยิง เอ้ออุ้ยความเป็นกว่าความตายเหี้ย บล็อกได้ไหมเนี่ยปีเตอร์มึงก็อ๋อโอเคไปหาวินแล้วป่ะ
ไม่ มานี่ไอ้เหี้ยวิ่งไปหาปีเตอร์เอ้ยวิ่ง
ทำไมคุณบล็อกบล็อกเป็นอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
นี่ บล็อก เฮ้ยวิ่งงี้
เฮ้ย ว้ามันรีเลือดวะ
ไม่รู้ตอบไปได้เฮียเราไม่มีแบบพวกอะไรนะ อะไรนะชื่ออะไรนะพวกเน็ต
โปรเฟสก็สแกนไม่เห็นพีเตอร์ยิง
บล็อก
มุนวอล์กเหี้ย นี่ไงไม่ได้เหรอ ว้ายมันมาหากูเนี่ยว้า
บางทีกะกระสุนเท่านี้แล้วแบบมันโดนนะ
โดนมันเสียบ
แล้วเหยียบหูไปดูว่าซอมบี้เลย
นี่เยอะเลย นี่ หมุนมันหมุน
มันหยุดยัง
หยุดแล้วหยุดแล้ว
ไม่ใช่
เหี้ย ไหนยิงยิง
เบน
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกันหมดเลย
ป๊อก
บอกเหี้ยเลย
หนีหนี
เออบอก
มีปืนไหมอ่ะปืนใครก็ได้
บอกบอกบอก
นี่ไง
กระสุนกูไม่มีสักอย่างไอ้เหี้ยเอ้ยมันใกล้ตายแล้วนะเออ
เฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยเราทำมันหัวโล้นแล้วเนี่ยมันหัวโล้นแล้วเนี่ย ไอ้หน้าเหมือนซันดาวเนอร์เลยว่ะไอ้สัตว์
โอเคโอเค
เออมันมาแล้ว
อยู่ไหน
ตรงนั้นแหละ
หนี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 เลิกยิงเลิกยิงก่อนไอ้เหี้ยอย่า
หมุนหมุนหมุน เออสันดาวเนอร์
หน้ามันเหมือนจริงไอ้สัตว์
ว้าย
วิ่งหลบไปเรื่อยๆกูยังยิงกระสุนอยู่
ป๊อปไม่ทัน ควรจะทันนะวินเมื่อกี้
ไม่รู้เหมือนกันเลยนะ
ไม่รู้จากมุมมองกูอะคือมึงยกแขนขึ้นไปพอดีกับแขนมันกำลังยิงมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าหน้าจอมึงอะเป็นยังไง
เออ
ไอ้เหี้ยปืนไอ้สัตว์ลืมพี่แต่บองมาไอ้เหี้ย
กระบอกซาโบ ตะกี้มันมา
ขอโทษวินรอบนี้กูไม่ชินกับบล็อกอะโทษโทษโทษ
ไอ้เหี้ยเราไม่ได้ต่อยกับมันบ่อยไง เฮ้ยเหี้ย หมุนติ้วติ้ว
มึงจะชีสก็ได้นะเน็กถ้ามึงจะชีสอะ
ยิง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 
โดดลงวอยเน็กโดดหนีมัน
โอ้ โอ้ เฮ้ย
มันมีวิธีรอดได้ถ้ามึงเหลือคนเดียว เหี้ยอะไรวะ
มันบักเฉย
อ๋อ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 
แอนแคร็กไซต์